Hello everyone, welcome back to TOEIC Expert. สวัสดีครับคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับสู่รายการสอนภาษาอังกฤษ TOEIC Expert รายการที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าจริงๆ แล้วข้อสอบ TOEIC ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น ขอแค่มีกลยุทธ์เล็กๆ น้อยๆ ก็จะทำข้อสอบได้ และถ้าคุณซ้อมบ่อยๆ ฝึกบ่อยๆ คุณก็จะกลายเป็น TOEIC Expert ได้ในสักวัน เราจะมาเจอกันแบบนี้ทุกวันจันทร์นะครับ เพื่อมาติวข้อสอบ TOEIC กัน อย่าลืมนะ คุณผู้ฟังสามารถดาวน์โหลดเอกสารประกอบการเรียนได้ที่ moerealthai.net วันนี้เราเดินทางมาถึง episode ที่ 30 กันแล้วนะครับ episode 30 เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาตะลุยข้อสอบกันเลยดีกว่า สำหรับข้อสอบเรานะครับจะเป็น incomplete sentences จงทำให้ประโยคสมบูรณ์ ข้อสอบแนวนี้ก็จะทดสอบไวยากรณ์ ทดสอบคำศัพท์ บางข้อทดสอบไวยากรณ์ บางข้อทดสอบคำศัพท์ บางข้อทดสอบทั้งศัพท์และไวยากรณ์เลยนะครับ เรามาเริ่มข้อที่ 1 กันเลยดีกว่า ข้อที่ 1 ลองอ่านโจทย์ดู โจทย์บอกว่า dot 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 we paid the cleaners a lot of money, they did a terrible job อีกรอบนะครับ dot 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 we paid the cleaners a lot of money, they did a terrible job. พวกเราจ่ายเงินมากมายให้กับคนทำความสะอาดพวกนั้น พวกเขาทำงานออกมาได้แย่ พวกเราจ่ายเงินมากมาย ให้กับคนทำความสะอาดพวกนั้นอ่ะ พวกเขาทำงานออกมาได้ย่ำแย่ ตัวเลือกนะครับก็จะมี since มี because of มี in spite of แล้วก็มี even though ข้อนี้ทดสอบการใช้ตัวเชื่อม เอาจริงๆ ถ้าแปลออกก็น่าจะตอบได้นะครับ ก็น่าจะตอบได้ นี่คือ 4 ตัวเชื่อมที่ออกสอบบ่อยจริงๆ อยากให้คุณผู้ฟังดูข้อนี้ไว้ because since as นะครับ because since as เป็น conjunction แปลว่าเพราะว่า because of due to owing to เป็น preposition แปลว่าเพราะว่ามี though although even though เป็น conjunction แปลว่าแม้ว่า despite in spite of เป็น preposition แปลว่าแม้ว่ามี เห็นไหมครับ ต้องแปลให้มันต่างกัน ตัวที่เป็น preposition เทคนิคก็คือพูดคำว่ามีออกมาด้วย พูดคำว่ามีออกมาด้วย because of due to owing to เพราะว่ามี despite in spite of แม้ว่ามี เรามาดูวิธีใช้กันดีกว่านะครับ ประโยคตัวอย่างมาครับ Because it rained heavily, we didn't go to the beach.
Since it rained heavily, we didn't go to the beach. As it rained heavily, we didn't go to the beach. ประโยคตัวอย่าง 1 2 3 ให้ความหมายเดียวกัน เพราะว่าฝนตกหนักมาก พวกเราไม่ได้ไปชายหาดนะครับ เพราะว่าฝนตกอย่างหนัก พวกเราเลยไม่ได้ไปชายหาด มาดูเบอร์ 4 กันนะครับ เบอร์ 4 บอกว่า because of the heavy rain, we didn't go to the beach. เบอร์ 5 due to the heavy rain, we didn't go to the beach. เบอร์ 6 owing to the heavy rain, we didn't go to the beach. 4 5 6 ความหมายเหมือนกัน 4 5 6 นะครับ ให้แปลว่าเพราะว่ามี พูดคำว่ามีออกมาด้วยครับ เพราะว่ามีน้ำฝนที่หนัก เพราะว่ามีน้ำฝนที่หนัก พวกเราเลยไม่ได้ไปชายหาด อยากให้คุณผู้ฟังแยกความแตกต่างให้ออกระหว่าง 1 2 3 กับ 4 5 6 นะครับ 1 2 3 กับ 4 5 6 เนี่ย ลองดูว่ามันต่างกันยังไง ไป 7 8 9 กันดีกว่า 7 บอกว่า though it rained heavily, we went to the beach. Although it rained heavily, we went to the beach. Even though it rained heavily, we went to the beach. 7 8 9 ให้ความหมายเหมือนกันเลย แม้ว่าฝนตกอย่างหนัก พวกเราก็ไปชายหาดอยู่ดี แม้ว่าฝนตกอย่างหนัก พวกเราก็ไปชายหาดอยู่ดี ไปที่ 10 กับ 11 10 บอกว่า despite the heavy rain, we went to the beach. 11 in spite of the heavy rain, we went to the beach. แม้ว่ามีสำหรับ 10 กับ 11 พูดคำว่ามีออกมาครับ แม้ว่ามีน้ำฝนที่หนัก พวกเราก็ไปชายหาดอยู่ดีนะแม้ว่ามีน้ำฝนที่หนัก พวกเราก็ไปชายหาดอยู่ดี จริงๆ มีกฎครับผม กฎก็คือ ถ้าตัวเชื่อมเป็น conjunction จะต้องตามด้วย SV S ก็คือ subject V ก็คือ verb ถ้าเป็น preposition จะต้องตามด้วยคำนาม ท่องแบบนี้ก็ได้ครับ หรือจริงๆ ใช้ความเป็นธรรมชาติ ความเป็นธรรมชาติคือเวลาเราพูดคำว่ามีออกมาปุ๊บเนี่ย เราจะรู้ด้วยตัวเองเลย ว่ามันจะต้องมีคนสัตว์สิ่งของนะครับ มีคนสัตว์สิ่งของ มีนาฬิกา มีสบู่ มีรถยนต์ มีหนังสือ พอเราพูดคำว่ามีปุ๊บ มันต้องตามด้วยคนสัตว์สิ่งของ มันต้องตามด้วยคำนามนั่นเอง นี่คือข้อดีของการพูดคำว่ามีออกมา เวลาใช้ตัวเชื่อมที่เป็น preposition นะครับผม กลับไปดูโจทย์กันดีกว่า อยากให้คุณผู้ฟังขีดเส้นใต้ we paid we paid ที่อยู่ในโจทย์ we เป็น subject ส่วน paid เป็น verb เพราะฉะนั้นตัวเชื่อมที่ใส่ลงเข้าไปเนี่ยไม่สามารถเป็น preposition ได้ ตัดตัวเชื่อมที่เป็น preposition ทิ้งออกให้หมดก่อน ตัวเลือก B because of เป็น preposition ตัดทิ้ง ตัวเลือก C in spite of เป็น preposition ตัดทิ้งเหลือ since กับ even though ต้องใส่การแปลช่วยถึงจะตอบได้ since แปลว่าเพราะว่า even though แปลว่าแม้ว่า สำหรับบริบทนี้จะเพราะว่าหรือแม้ว่าดี ก็ลองพูดภาษาไทยออกมาเลย เพราะว่าพวกเราจ่ายเงินให้คนทำความสะอาดมากมาย พวกเขาทำงานออกมาแย่ แม้ว่าพวกเราจ่ายเงินมากมายให้กับคนทำความสะอาด พวกเขาทำงานออกมาได้แย่ ดีที่สุดคือแม้ว่า เพราะใช้คำตอบคือข้อ D คำตอบคือ even though นั่นเองนะครับ พูดเต็มๆครับ Even though we paid the cleaners a lot of money, they did a terrible job ตอบ even though นะครับ ไอ้คำว่า even though หรือแม้ว่าเนี่ยมาแสดงความขัดแย้ง ความขัดแย้งคือถ้าข้างหน้าดี ข้างหลังไม่ดี ถ้าข้างหน้าไม่ดี ข้างหลังดี การที่เราจ่ายเงินมากมายให้กับคนทำความสะอาดเนี่ยเป็นเรื่องดีนะ แต่การที่เขาทำงานออกมาได้ย่ำแย่ถือเป็นเรื่องไม่ดีนะ นี่คือประโยคที่มีความขัดแย้งจึงต้องใช้ even though นะครับ โอเค ไปข้อที่ 2 กันเถอะ ข้อที่ 2 นะครับ โจทย์ว่าอย่างไร โจทย์บอกว่า A great boss dot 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 their employees to be their best selves. A great boss dot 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 their employees to be their best selves. เจ้านายที่ยิ่งใหญ่คำว่า great นะฮะก็คือยิ่งใหญ่เลยนะ เจ้านายที่ยิ่งใหญ่ อะไรก็ไม่รู้พนักงานของพวกเขาให้เป็นคนที่ดีที่สุดเท่าที่จะดีได้ ตัวเลือกนะครับก็จะมี expires, inspires, perspires แล้วก็ conspires ข้อนี้ทดสอบคำศัพท์สำหรับข้อที่ทดสอบคำศัพท์ แค่แปลออกก็ตอบได้นะครับ วัดเฉยๆ ว่ารู้กับไม่รู้ ถ้าไม่รู้เนี่ยอาจจะต้องเรียนศัพท์นิดนึงคำว่า expire แปลว่าหมดอายุตัวอย่างประโยคมาครับ My driving license expires next week. My driving license expires next week. ใบขับขี่ของฉันจะหมดอายุปีหน้านะครับ ใบขับขี่ของฉันจะหมดอายุปีหน้า หมดอายุนะครับ inspire อันนี้แปลว่าสร้างแรงบันดาลใจนะครับ สร้างแรงบันดาลใจ หรือกระตุ้นให้ใครทำอะไรสักอย่างนะครับ สร้างแรงบันดาลใจ หรือกระตุ้นให้ใครทำอะไรสักอย่าง As a teacher, you should inspire your students. As a teacher, you should inspire your students. ในฐานะที่เป็นครู คุณควรสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเรียนของคุณนะคำว่า perspire perspire แปลว่าเหงื่อออกนะครับ เหงื่อออก คล้ายๆกับคำว่า sweat sweat สะกดอย่างไรครับ S W E A T S W E A T sweat sweat perspire ก็อาจจะเป็นศัพท์ที่มันฟังดูยากกว่า The heat made us perspire. The heat made us perspire. ความร้อนทำให้พวกเราเหงื่อออก หรือคุณจะพูดว่า sweat ก็ได้นะ The heat made us sweat นะครับทำให้เหงื่อออกคำว่า conspire คำว่า conspire แปลว่าสมคบคิด แน่นอนสมคบคิดเนี่ยก็คือสมคบคิดเพื่อไปทำอะไรสักอย่างที่มันไม่ค่อยดี ตัวอย่างมาครับ They conspired against the king. They conspired against the king. คนพวกนั้นน่ะหรือพวกเขาเนี่ยสมคบคิดเพื่อต่อต้านกษัตริย์นะครับ คนพวกนั้นนะสมคบคิดเพื่อต่อต้านกษัตริย์ They conspired against the king. โอเค กลับไปที่ข้อ 2 กันดีกว่า ข้อ 2 เราอยากจะพูดว่าอะไรครับ แล้วก็น่าจะพูดว่าเจ้านายที่ยิ่งใหญ่เนี่ยต้องกระตุ้นหรือต้องสร้างแรงบันดาลใจให้พนักงานของพวกเขาเป็นคนที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ คำตอบจะต้องเป็น inspires นะครับ inspires สร้างแรงบันดาลใจหรือกระตุ้นให้ใครสักคนทำอะไรสักอย่างข้ออื่นมันไม่เข้าเลยนะครับ expires หมดอายุไม่เข้า perspires เหงื่อออกไม่เข้า conspires สมคบคิดก็ไม่เข้านะครับ ข้อที่เข้าสุดคือ inspires นั่นเอง โอเค let's go to number three ไปข้อ 3 นะครับ โจทย์ว่าอย่างไร โจทย์บอกว่า we dot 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 go to the park because it's so beautiful. We dot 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 go to the park because it's so beautiful. พวกเราจุดจุดจุดไปสวนสาธารณะแห่งนั้น ส่งเสริมให้คุณผู้ฟังพูดคำว่านี้หรือนั้นออกมาเวลาเจอ the park สวนสาธารณะแห่งนั้นอะเพราะว่ามันสวยมาก ๆ เลย ตัวเลือกก็จะมี rarely, never, hardly แล้วก็ always จะมองว่าทดสอบคำศัพท์ก็ได้ครับผม ตัวเลือกที่เขาให้มาเนี่ย มันคือคำที่บอกความถี่นะครับ มันคือคำที่บอกความถี่ ฝรั่งเรียกว่า adverbs of frequency adverbs of frequency คำที่บอกความถี่ คำที่บอกความถี่ในภาษาอังกฤษมีอะไรบ้าง ถี่100%ถี่100%คุณใช้คำว่า always always ก็แปลว่าบ่อยมากๆ บ่อยมากๆ ถี่ 90% usually usually ก็บ่อยมากเหมือนกันแต่อาจจะไม่ใช่บ่อยมากๆๆๆ often โอเค often อันเนี้ยถี่ 70%ก็แปลว่าบ่อยไปก็ได้ บ่อยไปก็ได้ เพราะฉะนั้นคำว่าบ่อยเนี่ย เรามีบ่อย 3 ระดับเลยนะ บ่อยมากมาก ใช่ไหมครับ บ่อยมากมากบ่อยมาก แล้วก็บ่อยเฉยๆ อะไรทำนองนั้น ถี่ 50% sometimes ถี่ 50% คือ sometimes sometimes เพราะบางครั้งบางคราวนะครับ บางครั้งบางคราว ถี่ 30% occasionally occasionally ก็บางครั้งบางคราว แต่ว่ามันก็ยังน้อยกว่า sometimes นิดหนึ่งนะครับ ก็คือเกือบจะ sometimes แล้วแต่ยังไม่ถึงขั้น sometimes ที่ 5% rarely rarely ก็ให้แปลว่านานๆ ครั้งนานๆทีก็ได้นะครับ rarely นานๆ ครั้งนานๆที ถ้าถี่ 0%ก็คือ never ให้แปลว่าปกติไม่ทำนะครับ ให้แปลว่าปกติไม่ทำเรามาฝึกใช้ adverbs of frequency กันดีกว่า สมมติอาจารย์เดียวถามว่า How often do you go to bed late? How often do you go to bed late? How often คือบ่อยแค่ไหนนะครับ คุณเข้านอนดึกบ่อยแค่ไหน คุณเข้านอนดึกบ่อยแค่ไหน สมมติคุณผู้ฟังเข้านอนดึกทุกคืนเลยอะ่ะ ก็ให้พูดไปว่า I always go to bed late คือทุกคืนเลยนะ 100%นะ I always go to bed late แต่ถ้าคุณผู้ฟังเป็นคนแบบนอนเร็วนะครับ2ทุ่ม3ทุ่มนอนแล้วนอนแล้วก็ never ไป I never go to bed late. I never go to bed late. สัปดาห์หนึ่งมีอยู่ 7 วัน ถ้านอนดึกสัก 4 วัน มันก็อาจจะเข้าข่ายสัก 70%ละสัก 70%นะครับ I often go to bed อะไรประมาณนั้นนะครับ How often do you eat Japanese food? How often do you eat Japanese food? คุณฟังกินอาหารญี่ปุ่นบ่อยแค่ไหน กินบ่อยแค่ไหน ถ้านานๆครั้งลองใช้คำว่า rarely. I rarely eat Japanese food. I rarely eat Japanese food. How often do you listen to the radio? How often do you listen to the radio? คุณฟังฟังวิทยุบ่อยแค่ไหนนะครับ คุณฟังฟังวิทยุบ่อยแค่ไหน ถ้า 90% usually ไปเลย I usually listen to the radio. I usually listen to the radio. กลับไปข้อ 3 กันดีกว่า พวกเราจุดๆๆไปสวนสาธารณะเพราะว่ามันสวยมาก Because it's so beautiful ตรงนี้แหละ ตรง because it's so beautiful จะทำให้คุณผู้ฟังตอบได้ เพราะมันสวยมาก ก็น่าจะต้องไปบ่อยใช่ไม่ใช่ ก็น่าจะต้องไปบ่อยนะครับ ข้อไหนที่ไม่ได้แปลว่าบ่อยเนี่ย ไม่น่าจะเป็นคำตอบ rarely, never, hardly ไม่ใช่คำตอบแน่ๆ คำตอบคือ always. We always go to the park because it's so beautiful. เราไปสวนสาธารณะบ่อยมากๆมากๆ เพราะมันสวยมากๆนะครับคำว่า rarely ก็นานๆทีคำว่า never ปกติไม่ทำส่วนคำว่า hardly hardly มีความหมายเดียวกับ rarely ก็จะแปลว่านานๆครั้งเหมือนกัน เอาจริงๆ คนออกข้อสอบทำแบบนี้บ่อยเหมือนกัน คนออกข้อสอบเนี่ยจะชอบทำให้ choice มีความหมายเดียวกัน ถ้าคุณผู้ฟังเจอ choice ที่มีความหมายเดียวกัน ให้คิดไว้เลยว่า choice พวกนั้นน่ะผิดแน่ๆ อย่าง rarely กับ hardly สองคำนี้ความหมายมันแทบจะเหมือนกันเลย ซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่จะมีคำตอบสองคำตอบ เพราะฉะนั้นสองข้อนี้จึงไม่ใช่คำตอบแน่นอนนะครับ Let's go to number four ไปข้อ 4 กันเถอะ ข้อ 4 โจทย์ว่าอย่างไร โจทย์บอกว่า Can I have dot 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 piece of paper, please? Can I have dot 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 piece of paper, please?
Can I เป็นการขอนะครับ เป็นการขอ ขอนั่นขอนี่นะ Can I have นะครับ ขอนั่นขอนี่ ขอ ส่วนคำว่า piece of paper แปลว่ากระดาษชิ้น piece คือชิ้นนะครับ กระดาษชิ้นแน่นอน piece ไม่ได้เติม s เพราะฉะนั้นก็ต้องกระดาษ 1 ชิ้นนะ ขอกระดาษ 1 ชิ้นหน่อย ขอกระดาษ 1 ชิ้นหน่อย ในช่องว่าง จะใส่อะไรเข้าไปดี ตัวเลือกก็จะมี other others another แล้วก็ another one ตอบอะไรดีครับ other others another หรือ another one สำหรับข้อนี้เนี่ย คนออกสอบต้องการทดสอบว่าคุณผู้ฟังรู้ความแตกต่างไหม ระหว่าง another กับ other นะครับ another ให้แปลว่าอีกสักอัน ส่วน other ให้แปลว่าอื่นๆ จะต้องแปลให้ต่างกันนะครับ เราจะรู้ว่าใช้ต่างกันยังไง another อีกสักอัน อีกสักอันคืออันเดียว อันเดียว ส่วนคำว่า other แปลว่าอื่นๆ เวลาคุณผู้ฟังพูดว่าอื่นๆ คุณผู้ฟังกำลังสื่อถึงสิ่งหลายสิ่งอยู่ ดูตัวอย่างนะครับ another city another city อีกสักเมืองนะครับ อีกสักเมืองก็คือเมืองเดียวนะ other cities other cities เมืองอื่นๆ เมืองอื่นๆ หลายเมือง หลายเมือง เพราะฉะนั้นคำว่า city ต้องเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es cities cities another book another book หนังสืออีกสักเล่ม เล่มเดียว other books other books หนังสืออื่นๆ เพราะฉะนั้น books ต้องเติม s another apple another apple apple อีกสักลูก ลูกเดียว other apples other apples apple อื่นๆ เพราะฉะนั้น apples ต้องเติม s ต้องหลายลูก another story another story เรื่องราวอีกสักเรื่อง เรื่องเดียวนะครับ other stories other stories เรื่องราวอื่นๆ เรื่องราวอื่นๆ แสดงว่าหลายเรื่องหลายเรื่องนะครับ story เป็น y เป็น i แล้วเติม es ให้มันเป็น story ซะ another person another person คนอีกสักคน คนอีกสักคน คนเดียวนะครับ other people other people คนอื่นๆ ไอ้คำว่า people มันเป็นพหูพจน์นะครับ other people เป็นพหูพจน์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้เป็นกฎ ถ้าอยากได้เป็นกฎก็ให้ท่องแบบนี้ครับคำว่า another แปลว่าอีกสักอัน ก็คืออันเดียว นั่นแปลว่าต้องตามด้วยคำนามเอกพจน์ โอเค so another plus singular noun ส่วนคำว่า other ที่แปลว่าอื่นๆ อื่นๆ ก็คือหลายอัน นั่นแปลว่าต้องตามด้วยคำนามพหูพจน์ other plus plural noun หากรู้แบบนี้ก็น่าจะตอบข้อ 4 ได้ ข้อ 4 piece of paper piece of paper คำว่า piece ไม่ได้ลงท้ายด้วยตัว s นั่นแปลว่ากระดาษ 1 แผ่นนะฮะนั่นแปลว่ากระดาษ 1 แผ่น ตัดข้อ A กับข้อ B ทิ้งเลย ยังไงข้อ A กับข้อ B ก็ผิด เหลือข้อ C กับข้อ D เราจะพูดว่า another piece of paper หรือ another one piece of paper แน่นอนครับ เราก็จะต้องพูดว่า another piece of paper คำตอบคือข้อ C พูดเต็มๆกันดีกว่า เวลาอยากจะขอกระดาษ ใครสักคนจงพูดประโยคนี้ครับ Can I have another piece of paper, please? Can I have another piece of paper, please? ฉันขอกระดาษอีกสักแผ่น เออ แต่ถ้าพูดแบบนี้นั่นแปลว่าได้มาแล้วนะ อาจจะได้มาแล้วแผ่น 2 แผ่น 3 แผ่นนะ แต่ไม่พอไง ขออีกสักแผ่นได้ไหมครับ Can I have another piece of paper, please? ไปข้อที่ 5 กันเถอะนะครับ ข้อที่ 5 มาเลย ลองอ่านโจทย์นะครับ โจทย์ว่าอย่างไร โจทย์บอกว่า If we had had more time, we dot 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 able to do a better job. ช้าๆนะครับ If we had had more time, we dot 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 able to do a better job. ตัวเลือกก็จะมี will be, would be, would have been แล้วก็ is. Will be, would be, would have been, is. ข้อนี้ทดสอบไวยากรณ์นะครับ ข้อนี้ทดสอบไวยากรณ์ในโจทย์นะครับ ในโจทย์เจอคำว่า if วงกลม if หนาๆเลย วงกลมคำว่า if หนาๆเลย ข้อนี้ทดสอบไวยากรณ์เรื่อง conditional sentences เวลาคุณผู้ฟังเจอ if ในโจทย์คิดถึงอะไรครับ คิดถึง conditional sentences. Conditional sentences คือประโยคที่แสดงเงื่อนไขนะครับ คือประโยคที่แสดงเงื่อนไขคำว่า conditional มาจากคำว่า condition ที่แปลว่าเงื่อนไข ซึ่งในข้อสอบเนี่ย conditional sentences ที่ชอบเอามาออกสอบมี 3 แบบจริงมันมีมากกว่า 3 แบบนะครับ แต่มีอยู่ 3 แบบที่ชอบเอามาออกสอบ เดี๋ยวเรามาเรียน 3 แบบนี้ก่อน แบบที่ 1 นะครับ If I know the truth, I will tell you. แบบที่ 2 If I knew the truth, I would tell you. สังเกตครับ จาก 1 ไป 2 เกิดอะไรขึ้น จาก 1 ไป 2 เกิดอะไรขึ้น ก็คือเปลี่ยน verb know เป็น knew เปลี่ยน will เป็น would เห็นไหมครับ แบบที่ 3 ครับ If I had known the truth, I would have told you. If I had known the truth, I would have told you. สำหรับแบบที่ 3 มันจะยาวนิดนึงนะครับ มันจะยาวนิดนึง คุณจะต้องใช้ had บวก verb ช่อง 3 แล้วก็ would บวก have บวก verb ช่องที่ 3 ตัวอย่างต่อมาครับ I will buy a car if I have enough money.
I would buy a car if I had enough money. I would have bought a car if I had had enough money. พูดง่ายนะ คุณผู้ฟังจะต้องรู้โครงสร้างอะของ conditional sentence ทั้ง 3 แบบนะครับ ถ้าแม่นโครงสร้างก็จะตอบได้นะครับ ถ้าแม่นโครงสร้างก็จะตอบได้ เพราะฉะนั้นอาจารย์เดียวก็เลยสรุปออกมาเป็นกฎให้แบบนี้ครับผม conditional sentence แบบที่ 1 หรือจะเรียกว่า first conditional ก็ได้ โครงสร้างก็คือ if subject verb ช่อง 1 comma subject will infinitive หรือ subject will infinitive if subject verb ช่อง 1 แบบที่ 2 นะครับ the second conditional โครงสร้างก็คือ if subject verb ช่อง 2 comma subject would infinitive หรือ subject would infinitive if subject verb ช่องที่ 2 แบบที่ 3 นะครับ หรือ third conditional if subject had verb ช่องที่ 3 comma subject would have verb ช่อง 3 หรือ subject would have verb ช่องที่ 3 if subject had แล้วก็ verb ช่องที่ 3 ถ้าแม่นโครงสร้างจะตอบได้ เรากลับไปดูโจทย์ข้อที่ 5 คือข้อที่ 5 เนี่ยคุณฟังจะต้องบอกตัวเองให้ได้ ว่าตัวโจทย์ที่เขาให้มาเนี่ยเป็น conditional แบบไหน เป็นแบบ first เป็นแบบ second หรือเป็นแบบ third If we had had more time, if we had had more time คุณฟังขีดเส้นใต้ if we had had if we had had เนี่ยจะทำให้คุณฟังรู้ว่าเนี่ยคือ if clause แบบที่เท่าไหร่ ใช่ไหมครับ if ก็คือ if we เป็น subject had ก็คือ had ส่วน had อีกตัวหนึ่งที่ตามหลัง had มาเนี่ยเป็น verb ช่องที่ 3 นั่นแปลว่าประโยคนี้เป็น conditional sentence แบบที่ 3 เป็น third conditional เพราะฉะนั้นหลังเครื่องหมาย comma เราอยากได้ subject บวก would บวก have บวก verb ช่องที่ 3 ซึ่งมันมีอยู่ข้อเดียวที่เป็น would บวก have บวก verb ช่อง 3 ก็คือข้อ C นั่นเองนะครับ คือข้อ C would have been. If we had had more time, we would have been able to do a better job. ตอบข้อ C นะครับ ตอบข้อ C สังเกตไหมครับ แค่ดูโครงสร้างก็ตอบได้ แต่ถ้าให้ดีเนี่ย อยากให้คุณผู้ฟังรู้วิธีการใช้ด้วยนะครับ อยากให้คุณผู้ฟังรู้วิธีการใช้ด้วยมันจะยั่งยืนกว่านะครับ มันจะยั่งยืนกว่าสำหรับ if clause แบบที่ 1 หรือ conditional sentence แบบที่ 1 เนี่ย เราจะใช้กับเหตุการณ์ที่มีโอกาสเกิดขึ้น ที่มีโอกาสเกิดขึ้นนะ เช่น if I know the truth, I will tell you.
If I know the truth, I will tell you. ถ้าฉันรู้ความจริง ฉันจะบอกคุณ นั่นแปลว่าฉันมีโอกาสรู้ความจริงสักวัน ฉันมีโอกาสรู้ความจริงสักวัน แล้วถ้าวันนั้นมาถึงฉันจะบอกคุณแน่ๆสำหรับแบบที่2นะครับ เป็นแบบที่น่าสนใจ คือแบบที่2เนี่ยเขาใช้ verb ช่องที่ 2 ก็จริง แต่มันไม่ใช่อดีต มันเป็นการสมมุตินะครับ แบบที่2นะ เป็นการสมมุติตัวอย่าง If I knew the truth, I would tell you. If I knew the truth, I would tell you. ไม่ใช่อดีตนะ เป็นการสมมุติ เพราะฉะนั้นเวลาแปลลองพูดคำว่าสมมติออกมา สมมติถ้าฉันรู้ความจริง ฉันจะบอกคุณ สมมติถ้าฉันรู้ความจริง ฉันจะบอกคุณ ผู้พูดคิดอะไรอยู่ในหัว ผู้พูดคิดว่าชาติเนี้ยไม่มีทางรู้ความจริงหรอก จะด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้ แต่ไม่มีทางรู้ความจริงหรอก แล้วจะบอกความจริงกับคุณได้ไหม ก็บอกไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นการสมมติขึ้นมาเฉยๆนะครับ อาจารย์เนี่ยไม่รู้ว่าคนไทยสมมติยังไงนะ แต่เวลาฝรั่งสมมติเนี่ย เขาจะสมมติในสิ่งที่ตรงข้ามกับความจริงหรือโอกาสเกิดขึ้นต่ำมากๆ แบบที่ 3 มันคือการสมมุติในอดีตนะครับ แบบที่ 3 มันคือการสมมุติในอดีต If I had known the truth, I would have told you. If I had known the truth, I would have told you. สมมติว่าในอดีตฉันรู้ความจริง ฉันก็จะบอกคุณ สมมติถ้าในอดีตฉันรู้ความจริง ฉันก็จะบอกคุณ ในความเป็นจริงเกิดอะไรขึ้น ในความเป็นจริง ในอดีตไม่รู้ความจริง แล้วได้บอกคุณไหม จะบอกได้ยังไงในเมื่อในอดีตไม่รู้ความจริง I will buy a car if I have enough money. ฉันจะซื้อรถถ้าฉันมีเงินพอ ผู้พูดคิดว่าวันหนึ่งจะมีเงินพอ และถ้าวันนั้นมาถึงก็จะซื้อรถแน่ๆ I would buy a car if I had enough money. I would buy a car if I had enough money. ฉันจะซื้อรถสมมติถ้าฉันมีเงินพอ ฉันจะซื้อรถสมมุติถ้าฉันมีเงินพอ ผู้พูดคิดว่าไม่มีทางมีเงินพอ แล้วก็ไม่มีทางจะได้ซื้อรถแน่นอน จึงสมมติขึ้นมาเล่นๆ I would have bought a car if I had had enough money. I would have bought a car if I had had enough money. ฉันก็คงจะซื้อรถไปแล้วอ่ะ สมมุติถ้าในอดีตฉันมีเงินพอนะ ฉันจะซื้อรถไปแล้วแหละ ถ้าในอดีตฉันมีเงินพอ ถามว่าในอดีตเกิดอะไรขึ้น ในอดีตมีเงินไม่พอ และในอดีตก็ไม่ได้ซื้อรถนะครับ ลองกลับไปแปลข้อ 5 ครับ กลับไปแปลข้อ 5 ครับ If we had had more time, we would have been able to do a better job. สมมติว่าในอดีต มันเป็นแบบที่ 3 ไง ก็คือการสมมติในอดีต สมมติว่าในอดีตพวกเรามีเวลามากกว่านี้ พวกเราก็จะสามารถทำงานได้ดีกว่านี้ ถามว่าเกิดอะไรขึ้นในอดีต What happened in the past? Well, in the past, we didn't have enough time and we couldn't do a better job.
เราไม่ได้มีเวลาพอในอดีต แล้วเราก็ไม่สามารถทำงานออกมาให้มันได้ดีกว่านี้ คุณต้องให้เวลามากกว่านี้ถึงจะทำออกมาได้ดีกว่านี้นะครับ เอาล่ะครับ เป็นยังไงบ้างกับ 5 ข้อวันนี้ เห็นไหมครับ ก็จะมีข้อที่ยาก แล้วก็มีข้อที่ง่าย ปนๆกันไป ข้อไหนง่าย อ่านแป๊บเดียวก็ตอบได้เลยนะครับ ข้อไหนยากเนี่ยอาจจะต้องคิดหลาย step นิดหนึ่งนะ อยากให้คุณผู้ฟังฝึกบ่อยๆ ซ้อมเยอะๆนะครับ อย่าลืมนะครับ สามารถรับฟังรายการย้อนหลังแล้วก็ดาวน์โหลดเอกสารประกอบการเรียนได้ที่ moerealthai.net สำหรับวันนี้ก็จะต้องขอลาไปก่อน แล้วเรากลับมาพบกันใหม่กับรายการสอนภาษาอังกฤษ TOEIC Expert ได้ในสัปดาห์หน้า วันนี้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ See you next week.